เจ้าของเก่าขาดทุนไปแล้วครึ่งหนึ่ง ได้รถสวยสภาพนางฟ้า ที่สำคัญเป็นตัวหายาก ผ่อนเริ่มต้นแค่ หมื่น บาท เข้าใหม่มาอีกแล้ว สีขาวสภาพนางฟ้าเป็นตัวหายาก วันนี้ลุงโอ๊ตพามาดู Mitsubishi Pajero Sport ตัว จี ที ปี สองพันสิบหก คันนี้ได้เป็นสีขาวมุก กระจังหน้าโครเมียมกันชนแบบรังผึ้ง มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟแบบโปรเจคเตอร์ ล้อได้เป็นแม็กอลลอยขอบ สิบแปด แท้เดิมโรงงาน กระจกโครเมียมแบบมีไฟเลี้ยว บันไดด้านข้าง คันนี้ติดตั้ง roll bar มาจากโรงงาน เพื่อสายท่องเที่ยวแคมปิ้งเลย ภายในได้เป็นเบาะหนังคุมโทนสีดำ เบาะปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control คันนี้มี paddle shift มาให้เพิ่มความสนุกในการขับขี่ ห้องโดยสารด้านหลังค่อนข้างกว้าง เครื่องเล่นมัลติมีเดียครบครัน ราคาเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้ดีมาก ๆ ถ้าเปรียบกับ Fortuner หรือ m ิ X ในปีเดียวกันผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาถูกกว่าเยอะเลย ดีไซน์ด้านท้ายไฟเป็นแบบแนวตรงมาพร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุดกล้องถอยหลัง ปีกนกตัวใหญ่ที่สำคัญเลยนี่ เตะเปิดไม่ได้ครับ ลุงเปิดเอง ภายในกว้างขวางนะพับเบาะเนี่ยเพิ่มพื้นที่การวางของได้ง่ายๆแบบนี้เลย หากใครซื้อรถมือสองแล้วไม่มั่นใจอ๊อกเล็ตธ์ออโต้มีรับประกันให้ไม่มีรถตัดต่อพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วม หากเจอปัญหาเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน ใครอยากได้รถครอบครัวสายแคมปิ้งสายลุยคันนี้ราคาเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นใครอยากได้ลุงโอ๊ตจัดให้